สวัสดีค่ะพี่น้อง แอนพาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า ฝนตกกะบ่หวั่นจ้า เพิ่มพลังกันก่อนพี่น้องจ้า แล้วก็เอาวิวมาเบิ่งพี่น้อง โอ้ย หมอกเต็มไปหมดจ้า เก็บเห็ดนำกันพี่น้องจ้า ขอแต่ว่าได้เข้าป่าเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ คนมักเก็บเห็ด เฮ็ดจั่งใดได้เนาะจ้าเนาะ แอนฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนนำเด้อจ้าเด้อ
พอแล้วพี่น้องอยู่ข้างทางเลยจ้ะเนี่ยแต่รู้สึกว่าจะเฒ่าป้าแต่ขาก็โอเคขึ้นล่าแล้ว อุ้ย แต่เสียดายแท้ ฝนตกก็มาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดจังไดเนาะใจมันรัก เห็ดมันปูจ้าฝนตกจ้าฝนตก พี่น้องจ้า เดี๋ยวสิพาไปเก็บอีกดอกหนึงผลเลี้ยงอุ้ยหุยอยู่ผลจ้า โอ้ยแน่นดีคักเด้อพี่น้องเด้อมึง เนี่ย ดอกหนึ่ง กกไงคักจ้า บืนไอขึ้นมา เก็บไปก่อน ดอกสองดอกตื้มกันไปพี่น้องจ้า โอ้ยเนาะ ไปไม่เห็นมันปู พี่น้องนี่ตะเมาะตะแมะนี่น้อยโพดบ่เอาดอกจ้า งาม ขานี่แหม่ กกขาใหญ่ใหญ่จ้ะ โอ้มันกกขาพี่น้องมันใหญ่อีหลี อวบเด้จ้ะ ใหญ่ใหญ่ เห็ดเพิงขาลายหมวกสุ่มพี่น้องจ้า กลางทาง งาม มาแล้วน้องพึ่ง อุ้ย อุ้ยงามเด้อ มาตัดขาอีกดอกเห็ดพึ่ง หมวกส้มขาลายพี่น้องจ้า อะ เห็ดพึ่งหมวกส้มอีกแล้วจ้า นี่ แกงก็กึบกึบกึดกึดคือกันเลยนี่ อีกหนึ่งดอก อืม แบ่งหน่อยจักหน่อย สองดอกพี่น้องกันเนาะคุณ โอ้ย กำลังอุปุอิปิ
ไปเห็นมันดีเด้
อืม
หนูก็เล่งกันนะคะแต่เราไม่เห็น เล่งจะดอกเหลือง
โอ้ยน้ำอันเกาลัดก็อยู่ข้างๆ กกขาเขาใหญ่เลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าเขาบืนสู่กับใบไม้เขาเลยกกขาใหญ่จ้ะ น้าเฝ้าตาย จีบ่มีผู้ขับรถพากลับบ้าน <laughs> ยังล่ะ ไว้คุณเนี่ยเห็ดมันปู เอ้า เปิดยางลงมาบางหันคือบ่เห็น <laughs> อืม บ้านเมืองเขาตั้งทะเลทะล่า ของเฮาต้องเคลียร์หาเห็น เห็ด มันปู เห็ดมันปู โอ้ย เห็ดเอ่อ มันปู ดอกเดียวงามงาม เมื่อกี้คือเนี่ยมันมากคือเห็นอยู่ อ๋อ มันฝ่าวน้ำเห็ด ได้สำนีละจ้ารอบนี้พี่น้องจ้าแต่ว่านี่สะอ่อนแห้งขานี่แหม่ เพราะว่าจะเป็นเห็ดเพิงหวานหรือว่าเป็นเห็ดเออ มันปู เนี่ยเห็ดเพิงหวานในสองดอกน้อย คิดว่าสิมีแต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องขอแต่ว่าได้เข้าป่าเห็ดให้มันแล้วให้มันสวงตัว นี่จ้ะ นี่ละจักสิได้เข้าไปเก็บอีกยามใด กระทาเบิ่งกันพี่น้องถารอละเวลาพี่น้องจ้าแอนฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนนำเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า